วิลล่าของตนเอง แล้วพระพุทธรูปกลับหลั่งน้ำตาออกมาต่อหน้าทุกคน เสียงสายฟ้าฟาดสะเทือน ดินแตกอ้ากลืนกินผู้สั่งการ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุธรรมดา แต่มันคือกรรมที่ตามสนองทันตา คุณกล้าฟังจนจบหรือไม่ เพื่อรู้ว่า สุดท้ายแล้วอะไรเกิดขึ้นกับเขาในคืนนั้น เศรษฐีพันล้านยืนอยู่กลางพื้นที่ก่อสร้างกว้างใหญ่ เสียงเครื่องจักรคำรามดังก้อง ฝุ่นควันคลุ้งอบอวลไปทั่วอากาศ กลิ่นเหล็กกลิ่นปูนและกลิ่นดินเปียกชื้นตีกันจนแทบหายใจไม่ออก ตรงกลางลานก่อสร้าง ตั้งตระหง่านคือรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมหินอ่อนสีขาว ใบหน้าท่านอ่อนโยนสงบและสง่างาม สายตาท่านทอดลงมาราวกับกำลังมองเขา เศรษฐีขมวดคิ้ว เขาไม่อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้บดบังพื้นที่วิลล่าหรูของตน เสียงเขาตะโกนสั่งก้องไปทั่ว ทุบมันออกไป เสียงค้อนเหล็กกระแทกกับหิน ดังสนั่นสะท้อนสถานเหมือนฟ้าร้อง เศษหินกระเด็นกระทบผิวหนังเศรษฐี เย็นชาและแสบเล็กน้อย แต่เขากลับยิ้มเย้ยหยัน ทันใดนั้น ฟ้าเหนือหัวมืดครึ้มอย่างฉับพลัน ลมแรงพัดกระแทกจนคนงานต้องยกมือปิดหน้า เสียงไม้เสียงแผ่นเหล็กกระแทกกันดังสนั่น เศรษฐีมองขึ้นไปบนท้องฟ้า สายลมเย็นจนสั่นสะท้านไปถึงไขสันหลัง เขาหัวเราะเบาๆพยายามไม่สนใจ แต่แล้วสิ่งที่ทุกคนเห็นทำให้เสียงหัวเราะของเขาขาดหาย พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของพื้นที่ หลั่งน้ำตาออกมาช้าๆ หยดใสสะท้อนแสงฟ้าแลบ ราวกับหยาดน้ำตาแห่งความโศกสลด เสียงลมเปลี่ยนเป็นหอนโหยหวน เศรษฐีรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งร่าง หัวใจเต้นแรงผิดจังหวะ มือของเขาเย็นเฉียบจนแทบกำค้าง คนงานหลายคนกรีดร้อง บางคนทรุดลงคุกเข่า สายตาทุกคู่หันมาจ้องที่เขา ราวกับกล่าวโทษโดยไม่ต้องออกเสียง เศรษฐีถอยหลังช้าๆ เท้าเหยียบก้อนหินที่แหลมคม ความเจ็บปวดแผ่ซ่านขึ้นมาตามฝ่าเท้า แต่เขากลับไม่กล้าแม้แต่จะร้อง เสียงปูนแตกดังอีกครั้ง เศษหินจากรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมร่วงลงกระแทกพื้น เสียงสะท้อนดังก้องเหมือนเสียงกลองศพ เศรษฐีหายใจติดขัด ในอกเขารู้สึกแน่นร้อนและหนักอึ้ง เขาพยายามตะโกนสั่งให้หยุด แต่เสียงกลับแหบพร่าและสั่นเครือ ไม่มีใครขยับไม่มีใครทำตาม ทุกสายตามองเขาด้วยความหวาดหวั่นและชิงชัง ทันใดนั้นสายฟ้าฟาดลงมาที่เสาเหล็กไม่ไกล เสียงระเบิดดังสนั่นสะเทือนแผ่นดิน เศรษฐีสะดุ้งตัว หัวใจเหมือนจะหลุดออกจากอก เขามองไปที่พระพุทธรูปอีกครั้ง หยาดน้ำตายังไหลไม่หยุด ใบหน้านั้นเต็มไปด้วยความเมตตา แต่แฝงด้วยการเตือนที่รุนแรงเกินกว่าจะปฏิเสธได้ เสียงฝนเริ่มโปรยเม็ดลงมาเบาๆ กลิ่นดินเปียกชื้นผสมกับกลิ่นเหล็กสนิม บรรยากาศกดทับจนคนงานหลายคนตัวสั่น เศรษฐีหายใจแรง อกขยับทีรัวเหมือนจะขาดอากาศ หยดเหงื่อผสมกับหยดฝนไหลลงตามขมับ สายตาของเขาพร่ามัว แต่ภาพพระพุทธรูปที่หลั่งน้ำตายังคมชัด เหมือนสลักอยู่ในสมองไม่ลบเลือน คนงานเริ่มพึมพำเสียงสวดมนต์ บางคนยกมือไหว้ท่ามกลางฝน เสียงสวดผสมกับเสียงฟ้าร้อง ดังระงมก้องเหมือนเสียงจากอีกโลก เศรษฐีพยายามจะตะโกนบอกให้เลิกไร้สาระ แต่เสียงกลับไม่ออก คอเขาแห้งผาก ริมฝีปากสั่นเทาเหมือนถูกตรึงด้วยแรงที่มองไม่เห็น เขาสะดุดล้มลงคุกเข่าบนพื้นดินเปียก มือเปื้อนโคลนสกปรก ความเจ็บจากฝ่ามือที่กระแทกหินแหลมแผ่ซ่าน แต่ความเจ็บนั้นกลับน้อยกว่าความกลัวที่กำลังกลืนกิน สายฟ้าฟาดลงมาอีกครั้ง สว่างวาบจนแสบตา และทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังมาจากรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม เสียงแตกหักของหิน แต่แผ่วเบาราวกับเสียงครางโศก เศรษฐีเงยหน้าขึ้น เห็นรอยร้าวค่อยๆลามบนอกของรูปปั้น เลือดสีแดงคล้ำผสมกับน้ำฝนเริ่มซึมออกจากรอยร้าว ภาพนั้นเหนือธรรมชาติและน่าสะพรึงกลัว คนงานหลายคนกรีดร้องแล้ววิ่งหนี แต่ขาของเศรษฐีกลับไร้เรี่ยวแรงจะขยับ เขารู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเย็นยะเยือก แผ่ซ่านเข้ากระดูกสันหลัง ขนทุกเส้นลุกชัน หัวใจเต้นผิดจังหวะจนแทบจะหลุดออกมา เสียงร้องไห้แผ่วเบาดังก้องอยู่ในหัว เหมือนเสียงหญิงชราคร่ำครวญ หรืออาจเป็นเสียงจากวิญญาณที่ถูกปลุกให้ตื่น เศรษฐีพยายามเอามือปิดหู แต่เสียงยังดังก้องชัด ดังทะลุทุกสิ่งเข้าไปถึงจิตใจ เขารู้สึกเหมือนถูกลงโทษโดยตรง สายตาของเขาเหลือบไปเห็นเงาสะท้อนบนแอ่งน้ำข้างตัว เงานั้นไม่ใช่ใบหน้าของเขา แต่เป็นใบหน้าของเจ้าแม่กวนอิม น้ำตายังไหลอาบแก้มในเงานั้น เศรษฐีอ้าปากพะงาบงาบอย่างไร้เสียง หัวใจเขาราวกับถูกบีบ แรงกดดันมหาศาลโถมทับเข้ามา เขาเอื้อมมือไปคว้าก้อนหิน หวังจะยกขึ้นขว้างเงานั้น แต่ก้อนหินกลับหนักราวกับก้อนเหล็ก เขายกไม่ขึ้นแม้แต่เพียงนิดเดียว ทันใดนั้นดินบริเวณฐานรูปปั้นสั่นสะเทือน เสียงแตกดังสนั่น พื้นดินรอบๆแยกออกเป็นร่องลึก น้ำโคลนไหลทะลักขึ้นมาจากใต้ดิน เศรษฐีทรุดนั่งพิงอยู่กับเศษเหล็ก ร่างกายสั่นสะท้านราวกับไข้จับ ตาเบิกโพลงจ้องไปที่พระพุทธรูป น้ำตายังคงไหลออกมาไม่หยุด ราวกับท่านกำลังร้องไห้แทนชะตากรรมของเขา เสียงหัวเราะเย้ยหยันที่เคยดังในลานก่อสร้าง ตอนนี้เงียบหาย เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นแรง เสียงฝนตกกระทบหลังคาเหล็กเก่าๆ และเสียงโศกเศร้าลึกลับที่ยังไม่หยุดก้อง เศรษฐีค่อยๆยกมือขึ้นพนม แต่ทันทีที่เขาทำ เสาเหล็กสูงข้างหลังล้มลงกระแทกพื้นอย่างแรง เสียงดังสะเทือนสถาน สะเก็ดเหล็กกระเด็นบาดเข้าที่แขนเขา เลือดสีสดไหลออกมา เจือกับน้ำฝนที่ไหลริน เขาสถานจนมือสั่นไม่อาจประกบพนมได้มั่นคง คนงานที่เหลือหันกลับมามอง บางคนร้องบอกให้เขาหนี แต่ขาของเขาเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เขาหันไปทางพระพุทธรูปอีกครั้ง และสิ่งที่เห็นทำให้เขาต้องกรีดร้องออกมา น้ำตาของพระพุทธรูปเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม หยดลงพื้นช้าๆ แต่ละหยดดังเหมือนเสียงค้อนตอกลงบนโลงศพ เศรษฐีรู้ทันที นี่คือการเตือนครั้งสุดท้าย แต่ร่างกายเขากลับไร้เรี่ยวแรงจะทำสิ่งใด เขาทรุดลงไปนอนในโคลน สายตายังไม่อาจละไปจากภาพตรงหน้า ความมืดค่อยๆคลืบเข้ามาในสติของเขา พร้อมเสียงหัวใจที่เต้นแรงจนแทบแตกสลาย เสียงหัวใจดังในอกดังก้องราวกับกลองสงคราม ทุกจังหวะคือความทรมาน ร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกกดด้วยภูเขา เศรษฐีพยายามหอบหายใจ แต่ลมหายใจแต่ละครั้งแสนฝืดคอ กลิ่นโคลนกและคลุ้งผสมกับกลิ่นเลือดสด แทงจมูกจนแทบอาเจียน เขายกมือสั่นเทาแตะอก หัวใจยังเต้นแรงจนปวดร้าว ทุกเส้นเลือดเหมือนถูกดึงรั้งใกล้จะแตก เหนือศีรษะ สายฟ้าแลบวาบส่องไปยังรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม เงาร่างท่านทอดยาวลงบนร่างเขา เหมือนเงามัจจุราชตามล่าเหยื่อ เศรษฐีพยายามเบือนหน้า แต่สายตากลับถูกตรึงให้อยู่กับเงานั้น เขาอ้าปากจะร้องเรียกใครสักคน แต่มีเพียงเสียงแหบพร่าออกมาแผ่วเบา ดินรอบตัวเริ่มสั่นไหวอีกครั้ง โคลนข้นไหลลวนเหมือนสายน้ำมีชีวิต เสียงดังพลุ่งพล่านเหมือนเดือดในกระทะโลหะร้อน คนงานที่ยังไม่หนีหมด กรีดร้องโวยวายกันระงม บางคนสวดภาวนาหนักกว่าเดิม บางคนโยนเครื่องมือแล้ววิ่งหายไปในความมืด เศรษฐีเหลือเพียงตัวคนเดียว ถูกทิ้งไว้ท่ามกลางความวุ่นวาย สายตาของเขาไหวระริก มองพระพุทธรูปที่น้ำตาแดงยังหลั่งไม่หยุด หยดน้ำตาแดงหยดหนึ่งร่วงกระแทกพื้น เสียงดังสะท้อนก้องเหมือนฟ้าถล่ม ทันใดนั้นโคลนรอบตัวเขาพุ่งกระจาย สาดใส่ร่างจนเปื้อนตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า เขาพยายามยันตัวขึ้น แต่โคลนเหนียวหนืดพันขาไว้แน่น ยิ่งดิ้นยิ่งถูกดูดลึก ราวกับดินนั้นหิวโหยและต้องการกลืนร่าง หัวใจของเขาเต้นแรง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนก เสียงลมหมุนวนเหมือนเสียงคำรามจากนรก เศรษฐียกมือขึ้นโบกไปมา หวังให้ใครสักคนยื่นมือมาช่วย แต่รอบตัวกลับว่างเปล่า ไม่มีใครเหลืออีกแล้ว เสียงร้องไห้ยังดังก้อง ครั้งนี้ดังชัดเจนในหูเขา เหมือนเสียงท่านเจ้าแม่คร่ำครวญ ทุกถ้อยคำแทงลึกลงหัวใจ เขาสั่นสะท้าน ริมฝีปากสั่นจนพูดแทบไม่ออก สุดท้ายเสียงคำขอโทษก็เล็ดลอดออกมา เบาแผ่วแทบไม่ต่างจากลมพัด แต่คำขอโทษนั้นกลับไม่มีใครฟัง โคลนข้นยังคงดูดร่างเขาลึกลงเรื่อยๆ ถึงเอวถึงอกแล้วเริ่มกลืนขึ้นมาที่บ่า ดวงตาของเขาพร่ามัว ภาพพระพุทธรูปยังชัดราวกับอยู่ตรงหน้า หยาดน้ำตาสีแดงหยดแล้วหยดเล่า ราวกับสวรรค์กำลังพิพากษา เศรษฐีพยายามจะสวดมนต์ แต่คำออกมาไม่เป็นประโยค ลิ้นหนักเหมือนถูกผูก เสียงขาดหายเป็นเพียงลมหอบรวยริน ฟ้าแลบฟาดอีกครั้ง ส่องให้เห็นเงาของเขากำลังถูกกลืนในโคลน เงานั้นดิ้นรนบิดเบี้ยว เหมือนปีศาจถูกลากลงสู่นรก เขาร้องเสียงหลง เป็นเสียงที่ไม่เคยมีใครได้ยินจากเศรษฐีผู้หยิ่งผยอง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจนสุดขีด แต่เสียงร้องถูกกลบด้วยเสียงฟ้าผ่า สะเทือนจนพื้นดินสั่นสะท้าน โคลนพุ่งขึ้นกระจายอีกระลอก กลืนร่างเขาถึงลำคอ เขาอ้าปากพงาบ พยายามหายใจครั้งสุดท้าย ฝนสาดเข้าปากแทนน้ำอากาศ ทำให้สำลักไอออกมาอย่างทรมาน หยาดน้ำตาสีแดงสุดท้าย หล่นลงกระแทกกลางหน้าผากเขาพอดี ดวงตาเบิกโพลงค้าง ร่างกายสั่นสะท้านแรง แล้วทุกอย่างก็จมลงไปในโคลนมืดมิด เสียงทุกอย่างเงียบกริบ เหลือเพียงเสียงฝนโปรยปราย ลานก่อสร้างว่างเปล่า มีเพียงพระพุทธรูปที่ยังคงยืนตระหง่าน น้ำตาแดงแห้งกรังบนแก้มท่าน ลมพัดวูบหนึ่ง กลิ่นคาวเลือดเจือปนกับกลิ่นดิน ฟุ้งกระจายไปทั่ว ราวกับประกาศให้รู้ว่า การลบหลู่ศรัทธาไม่เคยไร้ผลลัพธ์ เม็ดฝนยังคงตกกระทบพื้นดินอย่างต่อเนื่อง เสียงหยดน้ำกระแทกกับเศษเหล็กก้องกังวาน คล้ายเป็นเสียงกลองพิธีศพที่ไม่มีผู้บรรเลง โคลนที่กลืนร่างเศรษฐีไป ค่อยๆสงบลง เหลือเพียงร่องรอยฟองอากาศผุดขึ้นเบาๆ เหมือนลมหายใจสุดท้ายที่ถูกกลืนหายไปในความมืด คนงานที่หนีไปไกล ค่อยๆหันกลับมามองจากระยะไกล ใบหน้าพวกเขาซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตื่นกลัว ไม่มีใครกล้าเดินเข้าใกล้พื้นที่นั้นอีก แม้เพียงก้าวเดียว ทุกคนยืนนิ่ง เหมือนถูกตรึงด้วยแรงที่มองไม่เห็น เสียงสายฟ้าค่อยๆเบาลง เหลือเพียงฟ้าครึ้มเงียบสงัด แต่ความเงียบนั้น กลับทำให้บรรยากาศน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม พระพุทธรูปยังคงยืนนิ่ง ใบหน้าท่านสงบ แต่ร่องรอยคราบน้ำตาสีแดงยังไม่เลือนหาย เหมือนตราประทับแห่งคำสาปที่ตอกย้ำ กลิ่นคาวเลือดยังคงคงละคลุ้ง แม้ฝนตกหนักก็ไม่อาจล้างออกได้ คนงานหลายคนยกมือไหว้ สวดขอขมาเสียงสั่น บางคนร้องไห้สะอึกสะอื้น กล่าวว่าเหตุการณ์ที่เห็นคือสัญญาณชัดเจน เป็นบทลงโทษที่ทันตาเห็น ไม่มีใครกล้าสงสัยอีกต่อไป เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่นาที แต่สำหรับทุกคน มันกลับยาวนานราวกับชั่วโมง ความหวาดกลัวกัดกินหัวใจไม่หยุด มีเสียงฟ้าผ่าแว่วมาอีกครั้ง แม้จะไกลออกไป แต่ทำให้ทุกคนสะดุ้ง ราวกับฟ้ากำลังเตือนว่า ยังไม่ควรลืมสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ดินบริเวณฐานรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม ยังคงมีรอยแยกขรุขระ เหมือนแผลลึกที่ไม่มีวันสมาน น้ำฝนไหลผ่านร่องนั้น กลายเป็นสายน้ำสีหม่นคล้ายเลือดเจือปน หนึ่งในคนงานเอ่ยขึ้นเสียงสั่น อย่าแตะต้องที่นี่อีกเลย เสียงนั้นเบาหวิว แต่ทุกคนกลับได้ยินชัดเจน ราวกับเป็นคำสั่งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอง ไม่มีใครโต้แย้ง ดวงตาทุกคู่เต็มไปด้วยความหวาดผวา ร่างกายทุกคนแข็งเกร็ง ต่างหันไปทางพระพุทธรูปอีกครั้ง สายตาของท่าน แม้จะไม่เคลื่อนไหว แต่กลับแฝงด้วยพลังบางอย่าง พลังที่ทำให้ทุกคนไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา เสียงก้าวเท้าคนงานบางคนเริ่มถอยหลัง ทีละก้าวทีละก้าว เสียงรองเท้ากระทบโคลนดังแฉะๆ เหมือนเป็นจังหวะของพิธีส่งวิญญาณ ความมืดจากเมฆฝนยังปกคลุมทั่วฟ้า ไม่ปรากฏแม้แสงดาวหรือแสงจันทร์ บรรยากาศอึมครึม จนทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่ถูกตัดขาดจากสวรรค์ บางคนกล่าวเบาๆว่า วิลล่าที่เศรษฐีตั้งใจจะสร้าง ไม่มีวันสำเร็จอีกต่อไป พื้นที่นี้ได้กลายเป็นดินต้องสาปแล้ว คำพูดนั้นลอยไปในสายลม กระแทกใจคนที่ยืนฟังทุกคน ความเงียบกลับมาอีกครั้ง มีเพียงเสียงฝนและเสียงหัวใจเต้นแรง ร่างเศรษฐีหายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ความรู้สึกถึงการมีอยู่ยังคงหลงเหลือ เหมือนเงาที่คอยสอดส่องจากใต้ดิน ทำให้ทุกคนไม่กล้าแม้แต่จะเดินผ่านอีกครั้ง คืนแห่งความสยองขวัญยังไม่จบสิ้น เพราะทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่พระพุทธรูป ซึ่งยืนสูงเด่นกลางความมืด น้ำตาสีแดงยังสะท้อนประกายแสงฟ้าแลบ ราวกับประกาศว่ากรรมได้ตามมาทันแล้ว สายฝนยังคงโปรยลงมาไม่หยุด ไหลผ่านร่องรอยร้าวบนฐานหิน กลายเป็นสายน้ำขุ่นแดง ไหลลวนลงสู่พื้นโคลนเบื้องล่าง ความเย็นของอากาศแทรกซึมเข้าไปในกระดูก คนงานที่ยืนเหลืออยู่ตัวสั่น แม้จะสวมเสื้อหนา แต่กลับหนาวจนฟันกระทบกันไม่หยุด เสียงลมพัดหวิว ลอดผ่านนั่งร้านที่โอนเอ็น เหมือนเสียงคร่ำครวญของวิญญาณเร่ร่อน ก้องสะท้อนในลานก่อสร้างอันว่างเปล่า หนึ่งในคนงานกลืนน้ำลาย สายตาเบนหนีจากพระพุทธรูป เขากระซิบกับเพื่อนว่า เหมือนมีใครยังมองอยู่ เพื่อนคนนั้นสั่นหัว แต่สายตาก็เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เพราะความรู้สึกนั้นจริงเกินจะปฏิเสธ ทุกคนสัมผัสได้ ราวกับวิญญาณเศรษฐียังไม่ไปไหน ทันใดนั้น เสียงดังปังสนั่นขึ้นจากเสาเหล็กที่ถูกฟ้าฟาดก่อนหน้า ทุกคนสะดุ้งเฮือก เสียงนั้นดังเหมือนการเคาะโลงซ้ำ พื้นดินใต้เท้าสั่นไหวเบาๆ โคลนขยับตัวเองราวกับยังหายใจ ฟองอากาศผุดขึ้นอีกครั้ง พร้อมกลิ่นคาวเลือดลอยแรงขึ้นกว่าเดิม คนงานหลายคนยกมือไหว้ เสียงสวดมนต์ดังขึ้นประสานกัน คำภาวนาแข่งกับเสียงสายฝนและเสียงลม แต่ในใจลึกๆไม่มีใครเชื่อว่าจะป้องกันได้ ดวงตาของพระพุทธรูปที่นิ่งสงบมาตลอด พลันสะท้อนแสงฟ้าแลบ จนเหมือนท่านหันมาจ้องตรงๆ หัวใจทุกคนกระตุกวูบ บางคนทรุดลงกับพื้นทันที ทั้งน้ำตาและเสียงสั่นเครือดังออกมา ขอขมาเถิด ขอขมาเถิด บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนถูกทับด้วยภูเขาหนักมหาศาล ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจดัง เสียงโซ่เหล็กจากเครนข้างลาน แกว่งไหวเองทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง เสียงเหล็กกระทบกันก้องกังวาน เหมือนระฆังเรียกวิญญาณ ทุกคนเงยหน้ามองอย่างหวาดกลัว โซ่แกว่งแรงขึ้น จนเหล็กเส้นขนาดใหญ่หลุดร่วงลงมา กระแทกพื้นดังสนั่น โคลนกระเด็นสาดเลอะเสื้อผ้า บางคนร้องกรีดเสียงหลง แล้ววิ่งหนีหายไปในความมืด เหลือเพียงไม่กี่ชีวิตที่ยังแข็งขืนยืนอยู่ สายตาพวกเขายังคงจับจ้องพระพุทธรูป ไม่มีใครอาจหันหลัง เพราะกลัวว่าหากหันหนี เงาลึกลับนั้นจะตามมาทันที เงาร่างสูงใหญ่ของพระพุทธรูป ทอดลงยาวไปตามพื้นโคลน แต่เงานั้นกลับขยับเล็กน้อย เหมือนมีชีวิตเป็นของตนเอง คนงานหลายคนเบิกตากว้าง เสียงสวดกลายเป็นเสียงสะอื้นปนหวีด มือสั่นเทายกขึ้นกอดอก เหมือนพยายามป้องกันวิญญาณที่ใกล้เข้ามา สายลมหนาววูบหนึ่งพัดผ่าน ดับตะเกียงที่ตั้งไว้รอบลาน ความมืดเข้าครอบคลุมทันที เหลือเพียงแสงฟ้าแลบที่ฉายว่าเป็นพักๆ ทุกครั้งที่แสงส่อง คนงานจะเห็นเงาร่างคล้ายเศรษฐี ยืนอยู่ข้างพระพุทธรูป ใบหน้าเต็มไปด้วยคราบโคลนและเลือด เขายืนเฉย ไม่ไหวติง แต่ดวงตานั้นเบิกโพลงจ้องตรงมา แฝงด้วยความเจ็บปวดและความโกรธเกรี้ยว เสียงหัวใจของคนงานทุกคนดังแข่งกัน หายใจหอบทีจนแทบขาดอากาศ บรรยากาศเหมือนกำลังจะระเบิดออกจากกัน แล้วเงานั้น ค่อยๆก้าวช้าๆลงจากฐานหิน เท้ากระทบพื้นโดยไม่มีเสียง แต่ทุกคนกลับรู้สึกแรงสั่นสะเทือนในอก ไม่มีใครกล้าขยับ ไม่มีใครกล้าหันหลังวิ่ง ทุกดวงตาถูกตรึงให้อยู่กับภาพตรงหน้า ราวกับความตายกำลังเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว เงาร่างที่คล้ายเศรษฐีค่อยๆขยับใกล้เข้ามา สายตาของมันจ้องแน่วแน่ ดวงตาขาวโพลงเหมือนปราศจากดวงวิญญาณ แต่กลับแฝงด้วยแรงอาฆาตที่กดทับจนทุกคนหายใจติดขัด เสียงลมพัดหมุนวนรอบลานก่อสร้าง เศษเหล็กเสี้ยนไม้และผ้าใบปลิวว่อน เสียงดังกรุ้งกริ้งเหมือนเสียงโซ่ผูกวิญญาณ ก้องสะท้อนแข่งกับเสียงหัวใจของคนที่ยังยืนอยู่ หนึ่งในคนงานเอ่ยเสียงสั่น ไม่ใช่คนแล้ว มันไม่ใช่คนแล้ว คำพูดนั้นแทงทะลุเข้าไปในใจทุกคน ไม่มีใครกล้าโต้แย้ง เงานั้นหยุดยืนกลางลาน ทันใดนั้นสายฟ้าฟาดลงมาพอดี แสงสีขาวสว่างวาบทำให้ทุกคนเห็นชัด ร่างที่เต็มไปด้วยโคลนเลือดและรอยแตกเหมือนหิน ผิวหนังของมันไม่เหมือนมนุษย์ เหมือนถูกสลักจากก้อนหินที่กำลังแตกออก ร่องรอยเหล่านั้นไหลซึมด้วยน้ำสีแดงข้น หยดลงพื้นทีละหยดเสียงดังชัดเหมือนค้อนตอกตะปู คนงานหลายคนร้องไห้ออกมา บางคนทรุดคุกเข่าก้มหน้ากับพื้นโคลน พยายามไม่มองภาพนั้น แต่แรงกดดันกลับทำให้ร่างกายสั่นเทาไม่หยุด เงานั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น เสียงครืดคราดเหมือนหินแตกดังลอดออกมาจากอก มันอ้าปากช้าๆ ไม่มีคำพูด มีเพียงเสียงครางต่ำๆที่สะเทือนในอกทุกคน พื้นดินสั่นอีกครั้ง รอยแยกที่กลืนเศรษฐีไปเมื่อครู่ เริ่มขยายกว้างออก โคลนพุ่งกระจายสูงราวกับน้ำพุเลือด กลิ่นคาวโชยแรงจนแทบหายใจไม่ได้ ควันสีดำลอยขึ้นมาพร้อมกับเสียงกรีดร้องแผ่วๆ เหมือนเสียงวิญญาณนับร้อย ร่ำไห้ระงมจากใต้ดิน คนงานที่เหลืออยู่เริ่มเสียสติ บางคนวิ่งหนีไปในความมืด สะดุดล้มในโคลนแล้วร้องกรีดจนเสียงขาดหาย ไม่มีใครหันไปช่วย เสียงร้องยังสะท้อนกลับเข้ามาในหัวทุกคน ทำให้ความหวาดกลัวทวีคูณ ร่างกายแข็งเกร็งเหมือนถูกสาป เงาของเศรษฐีเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ดวงตาสีขาวกลายเป็นสีดำสนิท สะท้อนฟ้าแลบสีม่วงที่ฉีกฟ้าครืนครั่น ภาพนั้นชวนให้หัวใจแทบหยุดเต้น มันก้าวอีกก้าวเข้ามา ทุกครั้งที่ก้าว พื้นดินสั่นสะเทือน โคลนไหลเข้ามาล้อมรอบเท้าคนงานที่ยืนอยู่ เหมือนบังคับไม่ให้หนีไปไหน เสียงสายฝนที่ตกกระหน่ำ กลายเป็นเหมือนเสียงตบหน้าต่อเนื่อง ดังหนักขึ้นเรื่อยๆ จนโสตประสาทแทบแตก ดวงตาของพระพุทธรูปยังคงนิ่ง แต่น้ำตาสีแดงกลับไหลแรงขึ้นกว่าเดิม คราบเลือดแดงสดยาวเป็นทาง เหมือนแม่น้ำไหลลงมาจากใบหน้า หนึ่งในคนงานกรีดร้องสุดเสียง เราไม่ควรอยู่ที่นี่แล้ว เขาพยายามดิ้นสุดแรง แต่โคลนเหนียวหนืดตรึงขาไว้จนขยับไม่ได้ เสียงหัวเราะต่ำๆดังมาจากเงานั้น เป็นเสียงที่ไม่มีใครลืมได้ เสียงแหบพร่าปนสะท้อน เหมือนเสียงจากใต้ดินที่ลึกที่สุด หัวใจทุกคนสั่นสะท้าน เลือดในกายเย็นเฉียบ ร่างกายแข็งทื่อเหมือนหิน ไม่อาจทำตามสัญชาตญาณหนีรอดได้ แสงฟ้าแลบส่องอีกครั้ง และภาพที่เห็นทำให้ทุกคนสิ้นหวัง เบื้องหลังเงาเศรษฐี มีเงาร่างนับไม่ถ้วนยืนเรียงราย ดวงตาขาวโพลงจ้องตรงมา ทุกเงาเหมือนคนที่หายไปจากหมู่บ้านใกล้เคียง บางใบหน้าคุ้นเคยจนทำให้คนงานร้องไห้ แต่ทุกเงากลับนิ่งเงียบ แฝงด้วยพลังอาฆาตและการลงโทษ เสียงร้องไห้ของพระพุทธรูปดังก้องกังวาน สะท้อนแข่งกับเสียงวิญญาณ ราวกับโลกทั้งใบกำลังโศกเศร้า เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ เสียงคร่ำครวญของวิญญาณดังระงมทั่วลาน เหมือนเสียงพายุหมุนพันเสียงในคราวเดียว คนงานที่เหลืออยู่ตัวสั่นจนเข่าทรุด มือสั่นเทายกไหว้ไม่เป็นจังหวะ เงาร่างเศรษฐีก้าวช้าๆ แต่ละก้าวเต็มไปด้วยแรงกดทับ พื้นดินใต้เท้าแตกร้าวออก โคลนเดือดพล่านเหมือนกาต้มน้ำร้อน ดวงตาสีดำของมันสะท้อนฟ้าแลบ ทุกครั้งที่แสงส่องผ่าน เงานับร้อยที่ยืนเรียงหลัง ก็ยิ่งชัดเจนขึ้นราวกับถูกเรียกจากนรก คนงานคนหนึ่งร้องลั่น นั่นพี่ชายฉัน เขาตายไปหลายปีแล้ว เสียงสั่นด้วยทั้งความตกใจและสิ้นหวัง ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตา เงาร่างนั้นไม่ตอบ เพียงก้าวเข้ามาเรื่อยๆ เสียงครืดคราดของหินแตกดังจากร่าง ทำให้ทุกคนขนลุกซู่ สายฝนเริ่มตกแรงขึ้น จนแทบมองอะไรไม่เห็น แต่เงาเศรษฐีและกองวิญญาณยังคงเด่นชัด ยิ่งกว่าภาพติงตรงหน้า กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นเรื่อยๆ แทรกเข้าปอดจนแทบอาเจียน คนงานบางคนล้มคว่ำลงกับโคลน ร้องไห้สะอื้นจนหมดแรง พระพุทธรูปยังคงนิ่ง แต่คราบน้ำตาสีแดงยาวถึงฐาน ไหลรวมกับน้ำฝน กลายเป็นสายน้ำสีเลือดที่เอ่อท่วม เสียงน้ำไหลดังซู่ซ่า ผสมกับเสียงสายฟ้าคำราม เหมือนฟ้าดินกำลังพิพากษา ไม่ให้ผู้ใดลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนงานอีกคนสะอื้นลั่น ขอโทษ พวกเราไม่ได้ตั้งใจ เขาก้มหน้ากับพื้นโคลน เสียงสั่นเครือจนแทบไม่ได้ยิน ทันใดนั้น เงาเศรษฐีหยุดก้าว เงยหน้าขึ้นมองพระพุทธรูป ดวงตาสีดำสนิทแวววาวเหมือนมีเปลวไฟ เสียงคำรามต่ำๆดังจากอกมัน สะเทือนพื้นดินจนทุกคนโงนเงน ร่องแยกบนพื้นดินกว้างขึ้น โคลนไหลพุ่งสูงราวกับคลื่นทะเล เงาวิญญาณด้านหลังเริ่มขยับ ทีละก้าวทีละก้าว พวกมันเดินตามเงาเศรษฐี เสียงก้าวเดินหนักเหมือนกลองศึก ทุกคนรู้สึกเหมือนถูกปิดล้อม ลมหายใจสั้นที เสียงหัวใจเต้นดังในหู จนแทบทำให้หูหนวก สายฟ้าฟาดลงตรงกลางลานอีกครั้ง สว่างจ้าจนเห็นทุกรายละเอียด และภาพนั้นทำให้ทุกคนแทบสิ้นสติ ร่างเศรษฐีมีรอยแตกเพิ่มขึ้น เลือดสีดำพุ่งออกมาแทนที่โคลน กลิ่นคาวแรงจนตาแสบ น้ำฝนไม่อาจล้างคราบนั้นออก กลับยิ่งทำให้ไหลกระจายไปทั่วลาน แดงคล้ำราวกับแม่น้ำแห่งความตาย เสียงร้องไห้ดังสนั่นขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่พระพุทธรูป แต่เสียงมาจากทุกทิศรอบลาน ราวกับโลกทั้งใบร่ำไห้ไปพร้อมกัน เงาเศรษฐีอ้าปาก คราวนี้ไม่ใช่เสียงครืดคราด แต่เป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน ดังจนฟ้าสั่นสะเทือน เสียงนั้นทำให้คนงานหลายคนล้มหมดสติ ร่างกายกระตุกเกร็งเหมือนถูกไฟช็อต ริมฝีปากสั่นพลางร้องคำว่าช่วยด้วย แต่ไม่มีใครได้ยิน สายฝนยังคงตกหนัก น้ำบนพื้นกลายเป็นบึงโคลนกว้าง ร่องรอยเท้าทุกก้าวที่เงาเดิน ทิ้งคราบเลือดดำเป็นทางยาว แสงฟ้าแลบอีกครั้ง เงาร่างนับร้อยด้านหลังหยุดนิ่ง ทุกดวงตาสีขาวโพลงหันมองพร้อมกัน ทำให้บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ไม่มีเสียงใดอีก นอกจากเสียงฝนและเสียงหัวใจสั่นระรัว ลานก่อสร้างทั้งลานกลายเป็นเหมือนสุสาน เต็มไปด้วยวิญญาณที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องกรรม ค่ำคืนนั้นยาวนานราวกับไม่มีสิ้นสุด เสียงฝนและเสียงคร่ำครวญของวิญญาณดังก้องไปทั่วลาน เงาเศรษฐีและกองวิญญาณนับร้อยยังคงรายล้อม ทุกดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอาฆาต แต่แล้ว เมื่อฟ้าเริ่มสว่างทีละน้อย แสงแรกของอรุณโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า สายฝนหยุดลงอย่างฉับพลัน แสงอาทิตย์อุ่นส่องกระทบพระพุทธรูป ใบหน้าที่เคยหลั่งน้ำตากลับสว่างเรืองรอง คราบน้ำตาสีแดงค่อยๆจางหาย เหลือเพียงรอยนิ่งสงบที่เปี่ยมด้วยเมตตา เสียงกรีดร้องและเสียงก้าวเท้าของวิญญาณเงียบสนิท ร่างเศรษฐีที่แตกเป็นหินค่อยๆสลายเป็นผง ลมเช้าพัดผ่าน พาเศษเถ้าหายไปในอากาศ ราวกับไม่เคยมีอยู่บนโลกนี้ คนงานที่ยังหลงเหลือ ลืมตาขึ้นท่ามกลางความเงียบ น้ำตาไหลพรากด้วยความโล่งใจ หัวใจยังสั่นแต่รอดจากค่ำคืนแห่งฝันร้าย ไม่มีใครเอ่ยสิ่งใด เพียงยกมือไหว้พระพุทธรูปด้วยความศรัทธา ทุกคนรู้แล้วว่า ที่นี่ไม่ใช่สถานที่สร้างวิลล่าหรูใดๆ ลานก่อสร้างถูกปล่อยทิ้งร้าง ไม่มีใครกล้ากลับมาอีก กาลเวลาผ่านไป พื้นที่นั้นถูกปกคลุมด้วยต้นไม้และเถาวัลย์ ชาวบ้านเล่าขานต่อกันว่า วิญญาณเศรษฐีผู้ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถูกกลืนหายไปในค่ำคืนนั้นตลอดกาล กลายเป็นตำนานสอนใจผู้คนรุ่นหลัง และทุกครั้งที่ฝนตกหนักในยามค่ำ บางคนยังได้ยินเสียงคร่ำครวญเบาๆ ลอยมากับสายลมจากลานร้างแห่งนั้น ราวกับเตือนว่า อย่าได้ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะกรรมพร้อมจะตามสนอง ไม่ช้าก็เร็ว เสมอ